อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ ขอตั้งชื่อว่าดอก Daffodils ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี้ทำด้วยริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ อ่า ที่เรานำมาทำวันนี้ก็มีสองยี่ห้อนะคะ ที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้มีสองยี่ห้อนี้ที่ทำนะคะ เป็น ที ดับเบิลยู กับตัวโบแดงนี้นะคะ เป็นริบบิ้นกากเพชรใสค่ะ เนื้อก็จะใสๆเงาๆหน่อยนะคะ อ่า เราก็เตรียมตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ตัดก็อยู่ที่สามสิบเซนติเมตรนะคะ ตัดให้ปลายแหลมทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราสอดมันจะได้สอดง่ายๆนะคะ นี่ อ่า ริบบิ้นที่ใช้สอนทำนี่จะเป็นตัวแบบตัวธรรมดานะคะ ไม่ใช่ริบบิ้นกากเพชรนะคะ เพราะว่ากลัว กลัวใช้อันนั้นทำแล้วมันจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ ก็เลยใช้เป็นตัวริบบิ้นธรรมดาสอนพับเนาะ อ่า แล้วจากนั้นเราก็จับปลายริบบิ้นทั้งสี่เส้นให้เสมอกันแล้วพับทบพับเข้าประมาณสิบเซนติเมตรค่ะ แบบนี้ ตรงนี้ถึงตรงนี้สิบเซนติเมตรนะคะ พับพับบีบบีบให้เป็นรอยพับเลยค่ะ จากนั้นเราก็แยกมาสองเส้นก่อนค่ะ โดยเอาฝั่งทางด้านสั้นไว้ด้านบน ฝั่งยาวจะอยู่ด้านล่างนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสี่เส้นค่ะ ฝั่งซ้ายมือเส้นที่หนึ่งนะคะ ฝั่งขวามือเส้นที่สอง เอาเส้นที่สองไปคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ คล้องไปแบบนี้นะคะ ตามด้วยเส้นที่สาม เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ อ่า คล้องไปแบบนี้ เส้นสั้นก็ยังอยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่สอดเข้ารูเส้นแรกแบบนี้ค่ะ พลิกมือกลับมาแล้วเอาฝั่งยาวมาสอดเข้ารูเส้นที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้พลิกกลับมาเหมือนเดิมได้แบบนี้ค่ะ ก็คือมันจะคล้องเส้นที่สามปลายสั้นยาวก็จะอยู่ในรูเส้นที่หนึ่งแบบนี้ จากนั้นเราก็ดึงค่ะ ดึงให้มันแน่น แล้วใส่เหรียญเลย อ่า แล้วพับปิดเหรียญค่ะ โดยใช้เส้นสั้นพับมาแบบนี้นะคะ พับมาแบบนี้ เส้นที่สองก็ทับลงมาแบบนี้ เส้นที่สามก็ทับไปแบบนี้ เส้นสุดท้ายค่ะ ทับเส้นที่สามแล้วปลายสอดเข้ารูเส้นแรกเลย สอดไปแบบนี้ แล้วก็ดึงดึงบีบบีบให้แน่นค่ะ นี่จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราพลิกกลับด้านค่ะ แล้วมาสอดเก็บอีกรอบนึง โดยใช้เส้นสั้นฝั่งขวามือ เส้นนี้สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่สอดเก็บแบบนี้นะคะ สอดเข้าไป อ่า สอดตรงนี้ไปออกตรงนี้เราก็ดึงค่ะ ดึงดึงบีบบีบให้แน่นนะคะ นี่เราก็ทำให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ โดยใช้เส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เราสอดเก็บสี่เส้นจะได้แบบนี้ค่ะ นี่ ก็จะเป็นเส้นสั้นอยู่ด้านบน เส้นยาวจะอยู่ด้านล่าง จากนั้นเราพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วมาพับ นี่ค่ะ พับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้ นี่นะคะ จับมันโค้งแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยเลื่อนปลายริบบิ้นมาสอดเข้ารูด้านข้างนะคะ สอดเข้ารูตรงนี้ ปลายจะโผล่ออกตรงกลางตรงนี้ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ นี่ก็จะได้เป็นมุมแบบนี้นะคะ อ่า ต่อมามุมที่สองเหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นโค้งมาค่ะ โค้งมาแบบนี้ แล้วค่อยเลื่อนปลายริบบิ้นสอดเข้ารูด้านข้าง นี่สอดเข้ารูด้านข้าง ปลายริบบิ้นก็โผล่ออกตรงกลางนะคะ เห็นไหม นี่เข้าตรงนี้ออกตรงนี้ แล้วก็ค่อยดึงค่ะ นี่ได้แล้วสองมุม ได้สองมุมแบบนี้ เหลืออีกสองมุมก็พับเหมือนเดิมค่ะ นี่ให้มันครบสี่มุมเลยพับครบทุกมุมแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ อ่า จากนั้นเราวางไว้ก่อน แล้วก็เพิ่มริบบิ้นมาค่ะ เพิ่มริบบิ้นสี่เส้นนะคะ จะใช้อีกสีหนึ่งนะคะ ความยาวที่ตัดก็อยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ นี่ เราจะเน้นเล่นสีหน่อยนะคะ อ่า เราก็เอามาสอดเนี่ยนะคะ ดึงริบบิ้นลงมาแบบนี้ มาสอดข้างหลัง ข้างหลังเส้นริบบิ้นตรงกลางเนี่ยค่ะ สอดเข้าไป สอดเข้ารูตรงกลางเนี่ยค่ะ อ่ะ โฟกัสไหม อันนี้นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ นี่ สอดมาให้มันเสมอกับข้างล่างตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะได้เป็นคู่นะคะ อ่ะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ นี่เราสอดได้แบบนี้ เป็นคู่ๆแบบนี้ จากนั้นวางไว้ค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งคู่แบบนี้ คู่ที่สองก็เอาขึ้นมาทับ ก็ทับวนไปนะคะ คู่ที่สามก็ขึ้นมาทับแบบนี้ค่ะ คู่ที่สี่ด้วยเอาขึ้นมาทับ เนี่ยทับซ้อนกันแบบนี้นะคะ ทั้งสี่เส้น แล้วก็จับในลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่อยๆหมุนนะคะ จับหมุนไป ใช้นิ้วโป้งซ้ายมือกดตรงกลางลงค่ะ นี่ คลาย คลายมันนิดนึง แล้วก็กดตรงกลางลงนะคะ จากนั้นก็ค่อยดึงค่ะ ค่อยๆดึงให้แน่น กดไปด้วยดึงไปด้วยนะคะ อ่า หมุนไปสักรอบนึงนะคะ นี่ให้ได้แบบนี้ แล้วใช้นิ้วนางนิ้วก้อยซ้ายมือหนีบริบบิ้นทั้งหมดไว้แบบนี้ค่ะ ส่วนนิ้วโป้งก็กดไว้นะคะ แล้วปล่อยมาหนึ่งเส้น เส้นด้านบนสุดปล่อยมาแบบนี้ เราจับริบบิ้นโค้งแบบนี้ค่ะ แล้วมาสอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ อ่า ใช้ที่ ที่คีบช่วยสอดนะคะ ถ้าเกิดมันสอดยากดึงยาก อ่า แล้วจากนั้นเราก็ดึงไปค่ะ ค่อยๆดึง ดึงให้มันครอบลงไปแบบนี้ แล้วก็หมุนมาค่ะ หมุนมามุมที่สองก็ปล่อยออกมาหนึ่งเส้นก่อนนะคะ อันนี้เป็นเส้นสีครีม เรายังไม่ทำอะไร เราปล่อยผ่านค่ะ แล้วก็ปล่อยเส้นที่สามมาคือเส้นสีส้ม มาทำเส้นสีส้มนะคะ เหมือนเดิมนะคะ จับโค้งไปค่ะ โค้งแบบนี้ แล้วสอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ออก อ่ะ สอดเข้าตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ออกด้านล่างตรงนี้ เราก็ค่อยดึงค่ะ ดึงให้มันครอบลงไปแบบนี้ อ่า มุมต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือปล่อยเส้นสี สีครีมไปก่อน ทำเฉพาะเส้นสีส้มนะคะ ให้ครบทั้งสี่มุมเลย อ่า นี่เราทำครบสี่มุมแล้วนะคะ จะได้เหมือนดอกกุหลาบตูมอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นสีครีมมันก็จะชี้ๆแบบนี้ จากนั้นเราก็มาพับเส้นสีครีมต่อค่ะ โดยจับริบบิ้นเนี่ยค่ะ โค้งแล้วหักมาด้านหน้าแบบนี้ นี่แบบนี้นะ เอาใหม่ จับโค้งหักมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ก็สอดรูเดิมที่เราสอดรอบแรกเลยค่ะ รูตรงกลางตรงนี้ สอดเข้าตรงนี้ปลายริบบิ้นก็ไปโผล่ออกด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ เราก็ค่อยๆดึง นี่ค่อยดึงค่อยกะระยะพอสวยงามแบบนี้นะคะ มุมที่สองเหมือนเดิมค่ะ จับโค้งหักมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วสอดเข้ารูตรงกลาง นี่สอดเข้าตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกด้านล่าง โผล่ออกตรงนี้แล้วก็ดึง นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เป็นกลีบแบบนี้สองมุมแล้วค่ะ ก็เหลืออีกสองมุมก็พับเหมือนเดิมนะคะ เราพับให้ครบทั้งสี่มุม นี่พับครบทุกมุมแล้วนะคะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็มาตัดแต่งริบบิ้นตัวที่เหลือ ด้านนอกนะคะ ตัดแต่งตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานดอก Daffodils นะคะ ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวริบบิ้นตัวธรรมดาทำก็ สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ลายนี้ไม่ยากค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองไปพับลองไปทำดูนะคะ อ่านี่ อันนี้ระหว่างริบบิ้นกากเพชรใสกับริบบิ้นตัวธรรมดานะคะ อ่าสวยกันคนละแบบนะคะ เห็นไหมคะ ลายเดียวกันแต่ใช้ริบบิ้นแตกต่างกันก็ทำให้ชิ้นงานเราต่างกันได้นะคะ อ่าชอบแบบไหนก็ไปลองพับลองทำตามดูเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจหรืองงๆตรงขั้นตอนไหนก็กดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ หรือจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ อันนี้ส่วนใหญ่ทำมาแค่ตัวกากเพชรใสนะคะ อ่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็จะลงคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆเลยค่ะ นี่สวยงามค่ะ อันนี้กากเพชรใสยิ่งโดนอ่าโดนแสงกระทบกระทบไฟกระทบแฟลชก็จะดูระยิบระยับเลยค่ะ ก็ไปลองพับลองซื้อหามาพับดูเนาะ อ่าก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ